กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายทั้งช่องปู่นาคมหาลาภเด้อ อ่าตอนนี้ผู้ค้า กำลังสิข้ามไปทั้งฝั่งลาวพี่น้องเนาะกำลังสิข้ามไปทั้งฝั่งลาวเด้อ ตอนนี้ก็กำลังอยู่ในคิวรถอยู่นะพี่น้องเนาะกำลังสิข้ามสะพานพี่น้อง อ่ะพาไปชมบรรยากาศนำกันว่าทางลาวเฮา อ่าไปใดเช้านี้ก็คนหลายเติบอยู่พี่น้อง วังขึ้นมานะมีสองสามคน บัดมาฮอดหมองนี่หลายขึ้นหลายขึ้นพี่น้อง อ่ะชมบรรยากาศไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะเริ่มบอกเดินทางได้เลยพี่น้องเด้อ อ่ะชมบรรยากาศไปนำกันพี่น้อง ในรอบสามปี ครับที่มื้อนี้ผู้ขามีโอกาสได้เดินทางข้ามไปทั้งสปปลาวพี่น้อง สองขามทางได้พี่น้องเด้อ อ่าเบิ่งพี่น้องมาเนี่ยเบิ่งสะพานสิไปใกล้กันกับขัว เพราะว่าทางบ้านเฮาเฮาเอิ้นสะพานเนาะ ทางพี่น้องทางบนเขาเจ้าเอิ้นขัวเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งสิสั่นนิดจังหน่อยพี่น้อง รถแอร์ธรรมชาติพี่น้องรถแอร์ธรรมชาติเด้อ อาแม่ครู อ่าสิพาพี่น้องไปเที่ยวทั้งลาวเด้อทั้งบ้านพี่บ้านน้องเข้ามาเนี่ยพี่น้องโดนแล้วไม่ได้ไป โอ้รถกับอุบาทพี่น้อง บรรยากาศก็ได้สองขอบทางพี่น้องเอาเห็นน้ำมาเด้อพี่น้องเออ อันนี้คือน้ำโขงนะพี่น้อง ระหว่างขัวกับสะพานสิไปจอดกันพี่น้อง ข้ามสะพานมาแล้วบัดนี้แม่นขัวได้อพี่น้องเด้อไกลขัว นี่ข้ามมาทั้งฝั่งลาวบ้านพี่เมืองน้องเขาเลยพี่น้องเด้อบัดนี้ อ่าขออนุญาตบาดครับมานี่ผู้นากสิ ตัดเป็นช็อตเป็นช็อตไปนะพี่น้องเนาะเพราะว่าฮอดมองอ่าผ่านแดนแต่เขาจะห้ามทายถ้ำนะพี่น้องเด้อ
เขากำลังปลูกใหม่หลายตัวนี้
อืม ทางนี้จะเป็นบ่อนคาสิโนพี่น้อง ครับมาหอนมองด้านเลยพี่น้องเด้อ ครับพี่น้องตอนนี้ปู่นาคขึ้นรถเข้ามาทั้ง เวียงจันทน์เลยเด้ออีพ่ออีแม่มาหับอีแม่มาหับพร้อมด้วย ลูกหลาน พี่น้องเนาะสายจ้อยใช่ละนะสายจ้อยนั่นนี่นะสายจ้อยไอ้แม่ เบิ่งช่องยูทูบไปนะเห็นเจ้าของเนี่ย ครับกำลังเข้าไปทางในพี่น้องกำลังเข้าไปทางในได้พี่น้องนะ กำลังเข้าไปทางในไปบ้านพักไก่อัมพรพี่น้อง ลูกศิษย์ลูกหาปู่นาคเห็นอยู่ทั้งปีกะมาพักไม่ยำยำถามข่าวได้เลยพี่น้องนะ พี่น้องอยู่ทั้งสปปลาวเขาก็ได้มื้อนี้ปู่นาคมีโอกาส อ่า ความจากสะพานมาไกลขัวพี่น้อง ความสะพานมาไกลขัว วันนี้มาหาอีพ่ออีแม่ทั้งพี่พี่น้องถ้าเบิ่งว่าปู่นาคจะทำอะไรมั่งค่อยติดตามไปได้พี่น้องเนะมาถ่ายทอดสดบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะปู่นาคก็ได้ถ่ายคลิปไว้ เดี๋ยวมองไหนมันไม่ขึ้นปู่นาคก็จะลงคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งกันพี่น้อง ประกาศในวันที่สิบหกมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่วัดกุดแห่ พัฒนารามพี่น้องไปพ้อกันไปเจอกันอยู่หันเด้อพี่น้องเด้อสายบุญสายงานอ่าผู้ใดสีสวายแถนสวายขาลองล้ำทำเพลงกะไปได้นะพี่น้องเนาะเมื่อนั้นปล่อยฟรีสไตล์เต็มที่อ่าเมื่อหน้าเจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ตครับเมื่อนั้นครับอ่าขอบพระคุณน้องแพนและก็คุณน้อยเจ้าภาพบายสีต่างๆเด้อขอบคุณอ่าต่างๆเด้อผู้นาคเสียทางเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะกราบสวัสดีพี่น้องป้องปายทั้งช่องปู่นาคมหาลาภอีกครั้งหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ อ่าตอนนี้ปู่นาคมาอยู่ที่บ้านพักไก่อัมพรพี่น้อง เด้ออยู่ในสปปลาวเพิ่งเป็นบ้านนี้พ่ออีแม่ ของปู่นาคเมื่อนี้ได้ขามมาทางฝั่งลาวเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดผ่านไปผ่านมาถ้าอ่าเดินทางมาจากทางเวียงอ่าทางเวียงจันทร์สิอยู่ด้านซ้ายมือเนาะพี่น้องเนาะถ้ามาจากทางขวาก็สิอยู่ด้านอ่าสะพานสิขามเวียงจันทร์อยู่ด้านขวามือเด้อพี่น้องเด้อมาพักได้เนาะพี่น้องเนาะ อ่ามาพักได้มีเฮือนพักมีห้านกาแฟ ครับมีบาร์พร้อมนะพี่น้องเด้อ อ่ามีบาร์มีครับมีบาร์พร้อมตอนนี้ปู่นาคกะ มาฮอดมาถึงแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อ่าขอบบุญขอบคุณพี่น้องป้องปายทั้งหลายอ่ะ ไปเข้าไปเบิ่งทางใน อันนี้ไก่ปู่นาคก็มาตั้งไว้ให้พี่น้อง ไก่ปู่นาคก็มาตั้งไว้ให้ ไอ้พ่ออีแม่ทำมาค้าขายตะกี้ เมื่อนี้กลับมาก็สิได้มา เฮ็ดให้ไหมแล้วเนี่ย ครับพี่น้องเอาเข้ามาทางในน้ำปู่นาค นี่ภายในบริเวณนะพี่น้องเด้อ อันนี้ภายในบริเวณ เห็นเหลืองๆอย่างยันปู่นาคเลยพี่น้องอยู่ทึ่งๆก็เป็นยันของปู่นาคก็ตั้งพี่น้อง
นี่ขี้โทง
อืม
สมปูวาละลอยน้ำลอยอยู่
<laughs>
อันนี้เป็นอาหารบ้าเราเรื่องกลางคืน
อันนี้เป็นเป็นบาร์ยามมื้อคืนเด้อพี่น้องเด้อเบสิก
โอซิคาเฟ่
อ่าเรือเบสิกนะพี่น้องเนาะ อ่ามาแวะมาผ่านได้พี่น้องไม่โต๊ะสนุกเกอร์พร้อมนะพี่น้อง ไอ้บ้านพักไก่อัมพรอยู่ที่หลักสามหลักสี่ เด้อพี่น้องเด้อ เอ่อทางออก อ่าไปทางสะพานทางเขาเวียงจันทน์เนาะพี่น้องเนาะ เออ อันนี้บ่ท่านได้เปิดไฟพี่น้อง ให้พี่ให้น้องปองไปเขาได้เห็นบรรยากาศ มื้อนี้ปูนาค อ่ามาเยี่ยมยามถามข่าวอีพ่ออีแม่ทางลาวเฮา
เฮ็ดเอาอู้
ลูกเต้า
อย่าบอกร้ายเขา ยายเว้ย เฮ็ดเอานะ
ครับขึ้นมาชั้นที่สองสิเป็น อ่าห้านกาแฟนะพี่น้องเนาะ เป็นห้านกาแฟแหล่งครับ อืม
ประเภทอะไรเอามา ว่าจะตายไม่ไปเบิ่ง
ทางนอกนี่สิติดถนนเด้อพี่น้องเด้อ ทางนอกนี่สิติดถนนพี่น้อง พี่น้องมีโอกาสมากะ แวะมาพักผ่อนหย่อนใจมาพักมาเศร้าได้เนาะพี่น้องเนาะ อาทิตย์ถนนใหญ่สะดวกสบายพี่น้อง ขับเขากับปลา ทางเขาเวียงจันทน์พี่น้อง
เขาปรับปรุงให้มันสะอาดสะอ้านล่ะ มันดีขึ้นตึม มันว่าเราสะอาดมันสิกินหยังอยู่ นั่งจะอยู่กับไผสนุก แม่พ่อมันต้องนั่งอยู่ น้องชายอาม่า
อืม
ผู้สอนหมูที่อ่านผู้ป่วน เอาเลือดออกให้เอาขับไข่ ที่ว่าอยู่ทรงสีคือนั่นกูคือวอ
อืม จื้อจื้อได้อยู่จื้อได้อยู่ อ่ะสวัสดีพี่น้องป้องปายตอนนี้ปูนาคมาอยู่ที่บ้านพักไก่อัมพรนะพี่น้องเนาะอันนี้คือพ่อลุงเด้อนี่เด้อ อ่าแม่อ่าสวัสดีครับอีแม่กับอีพ่อเด้ออันนี้คืออีแม่นาร้อนอรวัฒนาอีพ่อเข้าไม่อรวัฒนาครับเป็นผู้ดูแลกิจการที่นี่ ครับอ่าฝากพี่ฝากน้องฝากป้าฝากลุงแนวมือนี้ปูนาคมาฮอดมาฮอดมาถึงบ้านพักไก่อัมพรท่านนี่สาวจอย เออสบายดีสบายดีอันนี้ลูกเท่าหลานกำลังพักกันมาเนาะพี่น้องเนาะเออมากินข้าวเปียกเส้นพี่น้องข้าวเปียกเส้นอยู่นี่มีทั้งมีทั้งกาแฟมีทั้งข้าวเปียกเส้นเด้อพี่น้องนะอ่าวันนี้เข้ามาพี่น้องป้องไปอ่าดีใจน้ำครับมาทางลาวพี่น้องมาพักได้ครับที่บ้านพักไก่อัมพรมีที่พักมีข้าวปลาอาหารอ่ารับรองพี่น้องป้องไปทั้งกาแฟต่างๆเนาะพี่น้องเนาะอ่าวันนี้ปู่นาคมาพักอยู่วันนี้หนึ่งวันหนึ่งคืนพี่น้องเสร็จภารกิจแล้วก็จะได้กลับอ่าเมื่อบ้านพี่บ้านน้องช็อตท้ายๆพี่น้องวันนี้ปู่นาคจะปล่อยเลขลาวเด็ดๆสามตัวพี่น้องคอยติดตามเด้ออ่าคอยติดตามอีกจักน้อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะที่ข้าวกราบสวัสดีพี่น้องตอนนี้ปู่นาคอะมาอยู่ที่บ้านนี้พ่อแม่เด้อตอนนี้บ้านหลังนี้ก็คือบ้านของท่านเอกอัครราชทูตอาลาวประจำกรุงปักกิ่งนะพี่น้องเนาะอ่าประจำกรุงอ่าปักกิ่งหรือว่าคุนหมิงนะพี่น้องเนาะอ่าซึ่งเป็นบ้านลูกศิษย์ลูกหาของปู่นาคนี่นี่คือท่านทูตกับครอบครัวเพิ่นเด้อพี่น้องเด้ออ่าเห็นบ่ชัดปานใดเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้อยู่แต่กับอีพ่อกับอีแม่อยู่แต่แต่สองเท่า <laughs> ตอนนี้แต่สองเท่าอยู่แต่สองเท่าพี่น้องเอ้ยนี่แหละครับว่าเป็นผู้เฒ่าทำคุณมาก่อนเลี้ยงลูกหลานได้ยินอนเสมอหน้าพร่ำตาพี่น้องอืมพอใครได้มีเวลาดูแลมีแต่สองเฒ่าก็ไปวัดฟังธรรมเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แน่ตามภาษาอืมอืมหกของก็สร้างมันดอกแม่นี่ก็หกขยะ <laughs> อืมอ่ะเดี๋ยวปู่นาคพาออกไปชมบรรยากาศข้างนอกจักหน่อยพี่น้องออกไปชมบรรยากาศข้างนอกจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อเออนี่ปู่นาคมาตะกี้มาแต่งงานมาแต่งงานกี่ทงแล้วก็มาขึ้นบ้านใหม่ท่านเอกอัครราชทูตลาวประจำอ่าคุณหมิงเนาะพี่น้องเนาะปู่นาคก็มาตั้งศาลให้มาเห็นอันนี้ให้อย่างนี้แหละพี่น้องป้องไปอ่าแม่หวัดดีหวัดดีแม่หวัดดีทั้งช่อง YouTube เด้เอออ่าเข้าไปนั่งเล่นทางในได้พี่น้อง <laughs> โดนๆได้มาหาพี่หาน้องทั้งลาวเฮาสามปีและสี่ปีแล้วอ่าแต่แต่โควิดโคอหย่างมันมากายเลยมาบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะเลยมาบ่ได้พี่น้องเข้ามาทางในได้อีกจักหน่อยผู้นากะอาสิเดชอีหยังให้ลูกให้หลานน้ำเนาะพี่น้องเนาะ เอาสรุปเลขเล่ามื้อนี้ปู่นาคปล่อยเลขที่บ้านเนาะพี่น้องเนาะ ศูนย์สอง สองศูนย์ อ่าพี่น้องจัดไปได้พี่น้องเด้อเลขเล่ามื้อนี้ ศูนย์สองสองศูนย์ อ่าผู้ใดมากกระจัดขัดกับพันเด้อพี่น้องเด้อ อ่าร่วมทริปที่ปู่นาคมา หาอีพออีแม่อยู่ทั้งเมืองลาว เข้ามาแล้วก็อย่าลืมหนึ่งกำลังแรงเชียร์แรงใจ โดยการกด subscribe กดไลค์กดแชร์ สุดท้ายแล้วก็กดกระดิ่งการแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยพี่น้องเด้อเพื่อที่สิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆตัวเลขเด็ดๆจากทางช่องปู่นาคมหาลาภสำหรับคลิปนี้ปู่นาคขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ